สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ป๋าจะพามาดู อ่ารถ อัดก้อนฟางนะครับวันนี้เราจะมาอัดฟางเป็นก้อนนะฮะเจอ การอัดก้อนฟางจะเป็นแบบไหนเนาะ ก่อนที่จะอัดก้อนฟาง อันดับแรกเขาทำยังไงก่อนนะฮะเดี๋ยวจะพามาดู เพราะว่ามีรถตีฟาง มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ดูการตีฟางนะว่าเขาตีกันยังไงแล้วก็หลังจากตีฟางเสร็จแล้วเขาก็จะอัดก้อนเนาะ อัดก้อนฟางเดี๋ยวนี้ทันสมัยมากนะฮะ สมัยลุงชาญนี่เกี่ยวข้าวแล้วก็มัด กว่าจะตากแดดแห้งแล้วก็มาเขาเรียกไงมาฟาดข้าวเนาะมาตีข้าว นะ ก็ไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังทำกันอยู่หรือเปล่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเข้ามาเยอะ ก็ จะใช้เครื่องเป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ ก็ใช้รถเกี่ยว เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยก็ อ่า ออกมาเป็น เม็ดข้าวเปลือกเลยโอ้โหเรียบมาทันสมัยมากฮะเดี๋ยวนี้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่กว่าจะได้เม็ดข้าวเนาะ เดี๋ยวนี้มันทันสมัยมากนะฮะ เดี๋ยวลุงชาญพามาดู รอสักครู่นะฮะรถกำลังมา รถกำลังมา อันนี้ก็จะเป็นรถที่ ไล่เก็บก้อนฟางที่หลังจากที่อัดก้อนแล้วนะฮะ ก็อันนี้ก็จะไล่เก็บนะฮะเพราะว่าเป็น รถเล็กเนาะ ปกติถ้าเป็นรถใหญ่นี่เขาจะอัดรวดเก็บทีเดียวเลยฮะอันนี้ใช้รถเล็กมาอัดเนาะ ก็วิ่งเก็บด้วยนะฮะ ส่วนรถอัดก็มีหน้าที่อัดก็อัดไป ส่วนใครมีหน้าที่เก็บก็เก็บไปนะฮะอันนี้นะฮะ ให้ดูเนาะ อันนี้มันจะเป็นรถคันเล็กเนาะถ้าเป็นรถคันใหญ่ก็ อัดรวดเก็บทีเดียวเลยนะฮะอันนี้ก็ จะเหนื่อยหน่อย นี่นะครับรถเก็บก้อนฟาง หลังจากที่อัดแล้วนะฮะ จะไล่เก็บ ขับเองเก็บเอง ส่วนรถ อัดก้อนฟางก็ กำลังมานะฮะ อ่ารถอัดก้อนฟางมาแล้วนะฮะ ใครมีหน้าที่เก็บก็เก็บไปใครมีหน้าที่อัดก็อัดไป นี่นะครับมาแล้วรถอัดฟางนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่นะฮะ มันเป็นรถเล็กนะครับปกติรถใหญ่นี่เขาจะอัด อัดรวดขนนะฮะ อันนี้พออัดเสร็จเรียบร้อยมันก็จะร่วงลงมาจากท้ายรถนะฮะแล้วก็จะมาเก็บอีกทีหนึ่ง นี่นะเห็นไหมนะร่วงแล้วนะฮะเห็นไหมนะ นะฮะนะ อัดอัดอัดพอเต็มแล้วมันก็จะหล่นลงมานะฮะ นี่นะครับเห็นไหม นี่ฮะร่วงแล้ว แล้วก็จะมีคนไล่เก็บอีกทีหนึ่ง อันนี้ใช้รถเล็กเนาะ ก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าก็ยังโอเคอยู่ รถเก็บฟางครับ ก็ ถ้าเต็มแล้วก็จะ เอาไปใส่สิบล้อนะฮะ นี่ขน ต้องขนขึ้นไปเก็บก่อนฮะมันเยอะแล้ว ก็จะไปใส่สิบล้อที่รออยู่นะฮะเดี๋ยวจะให้ดู โน่นนะครับ ไปใส่ เก็บไปนะฮะ ก็เดี๋ยวก็เอาขึ้นไปเก็บเนาะ นี่ฮะ อัดอัดเสร็จแล้วก็ปล่อยลงนะฮะก็จะมีรถไล่เก็บนะฮะ อ่าเห็นไหม น่าร่วงแล้ว ไปแล้วนะครับ ใครมีหน้าที่อัดก็อัดไปใครมีหน้าที่ขนก็ขนไป อันนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับฝั่งนี้นะฮะนี่ฮะ ฝั่งนี้ก็ ไล่เก็บอยู่ นะฮะฝั่งนี้กำลังไล่เก็บอยู่ ครับ สำหรับคลิป อัดฟางวันนี้นะครับ ป๋าก็ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี ดูอีกนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมลุงชาญชาแนล จนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปให้กับ เอฟ ซี นะครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ